ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระปิดตาหลวงปู่กลิ่นจันทรังสี วัดสะพานสูง อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี จัดว่าเป็นพระที่น่าใช้มากๆ รองลงมาจากพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมผู้เป็นอาจารย์ หลวงปู่กลิ่นเป็นศิษย์ที่ได้รับการถ่ายทอดสรรพอาคมเกือบทุกอย่างจากหลวงปู่เอี่ยม และเป็นสมภารของวัดต่อจากหลวงปู่เอี่ยม เมื่อหลวงปู่เอี่ยมได้ละสังขาร พระปิดตารุ่นแรกๆของหลวงปู่กลิ่นสร้างขึ้นโดยแกะแม่พิมพ์ขึ้นใหม่ มีรูปลักษณะที่ละม้ายคล้ายกับพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยม พระปิดตาของหลวงปู่กลิ่นใครต่อใครเชื่อว่าเด่นทั้งเรื่องเมตตาและโภคทรัพย์นั้นเป็นโดยเลิศแท้ สามารถอธิษฐานจิตขอได้ตามปรารถนาทุกประการ พระครูโสพลศาสนกิจ มีนามเดิมว่ากิน ท่านเกิดวันอังคารขึ้น สิบสาม ค่ำ เดือน สิบเอ็ด ปีฉลู ตรงกับวันที่ สี่ ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด บิดาชื่อนายเปลี่ยน มารดาชื่อนางอิ่ม จันเปลี่ยน บ้านเดิมของบรรพบุรุษอยู่ที่ ตำบลบางแพรก อำเภอนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี เมื่ออายุได้ สิบเอ็ด ปี ท่านได้ศึกษาอักษรวิธีที่วัดท้ายเมือง ตำบลตลาดขวัญ จังหวัดนนทบุรี การศึกษาของท่านในครั้งนี้เป็นการศึกษาอักษรไทย ครั้นอายุได้ สิบเจ็ด ปี ท่านได้บรรพชา และได้ศึกษาอักษรขอมและบาลี ในสำนักท่านอาจารย์อิน วัดหงส์รัตนาราม จังหวัดธนบุรี อายุได้สิบเก้าปี โยมมารดาของท่านได้ถึงแก่กรรม ท่านจึงลาเพศบรรพชา แล้วกลับมาอยู่ที่บ้านเดิมของท่าน ครั้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ท่านได้ย้ายมาอยู่กับท่านอาจารย์เอี่ยมที่วัดสะพานสูง ในฐานะเป็นศิษย์ของท่านอาจารย์เอี่ยม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด อายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี จึงได้อุปสมบท ณ วันขึ้น สิบสาม ค่ำเดือนแปด ปีละกา ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ณ พัทธสีมา วัดสะพานสูง หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์ลุงวัดท้องคุ้ง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์น้อยวัดสาลีโข เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาทางธรรมว่า ฉันทรังสี หลังจากหลวงปู่กลิ่นได้อุปสมบทแล้ว ท่านได้พำนักอยู่ที่วัดสะพานสูงตลอดมา และท่านชอบศึกษาหนักไปทางวิปัสสนาธุระ พร้อมทั้งได้ศึกษาเวทวิทยาคมต่างๆ จากหลวงปู่เอี่ยม ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของท่าน จนเมื่อถึงหลวงปู่เอี่ยมได้มรณภาพไปแล้ว การศึกษาเวทวิทยาคมของท่านจึงค่อยๆเบาลง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดสะพานสูง โดยความเห็นพ้องต้องกันในเอกฉันท์ในทางฝ่ายประชาชนและทางคณะสงฆ์ ซึ่งมีพระปรีชาเฉลิม วัดเฉลิมพระเกียรติเป็นผู้อนุมัติ ท่านได้รับตำแหน่งเจ้าวาดแล้ว ปรากฏว่าท่านเป็นผู้ทรงคุณธรรมหลายประการ คือท่านเป็นผู้มักน้อย ไม่ต้องการแสวงหาหรือสะสมในสิ่งที่ไม่จำเป็น ถือสันโดษ พร้อมทั้งวางหลักการปกครองของวัดไว้เป็นเรียบร้อย รัดกุม โดยยึดมั่นในสันติวิธีทุกประการ ท่านมีอุปนิสัยหนักไปทางข้อวัดปฏิบัติ และท่านชอบบูรณปฏิสังขรณ์วัดวาอารามต่างๆ ในทางอาคมปลุกเสกเลขยันต์ย่อมเป็นที่ซาบซึ้งในอำนาจอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แก่ปวงศิษย์ทั้งหลายเป็นอย่างดี ท่านได้เข้าร่วมในพิธีปลุกเสกแหวนมงคลเก้าและเสมารูปสมเด็จพระสังฆราชของทางราชการนั้นเป็นหลายครั้งด้วยกัน หลวงปู่กลิ่นท่านได้มรณภาพลงเมื่อวันที่ แปด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สิริอายุรวมได้ แปดสิบสอง ปี หกสิบเอ็ด พรรษา
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่